มามา มารถยนต์มาแล้ว รถยนต์มาแล้ว
เดินเดือนแล้วเดี๋ยว
ตรงแต่ว่า รู้สึกว่าเออ เออ มามากมันไปไปก็
แม่ลูกเขาใหญ่จันนั่นแม่ สาวเขาใหญ่จันนั่นแม่ เม้งเม้งละ เตี้ยมาใส่ซักเตี้ยแม่
นี่ได้
เอาพี่เร็วเอาพี่เร็ว
ครบชุดเลย
เออ
ยังว่าคันว่าอยู่หม้องนี้พอดีเลยว่ะ
ใช่ไหม
เออพอดีเลยสิ
เออพอดีเลย เดี๋ยวเขาแต่งงานสักก่อน
เออก็เขาแล้วเฝ้ามัน
เออนี่ผู้เฒ่ามาพอดีเลย
หลานหลานมากันมาได้ของลูกเจ้า
ยางยางอะไรแบบนี้
มาถาม
ยางอะไร
หำบักหำนี่นะ หำลูกกัน
ไปตามเขาก็ได้
ลาพ่อใหญ่จันนะ
ตอนนี้นะคะก็
ให้อยู่แล้ว
ภาพบำเพ็ญบาตนะคะก็มีชาวบ้านมาใส่บาตรนะคะตอนนี้หน้าหน้าบ้านของย่านะคะ
เออ
ค่ะ
แล้วไป ต่อค่ะ
ยางหลายนุ่มอยู่เอ๊ะไปขอไกลเขาก็ได้
เอ้า
เออไป
ก็ยังครับ เอ้ยยังไม่ดีแบบนอน
เออ
ยางไม่ได้เลย ยางไม่ได้
บ้านนี้
ยาง ยางเข้าไปนะ ยางเข้าไปเออ ยางลงไป
มานั่งทักเสีย ฮะ แต่ยังงอน เขาเคยเห็นทางคุณแบบนี้เพิ่นเลยเห็นเขาน้อยอยู่ผู้เดียวว่าจ้าจ้าจ้าเออ
อภิวาทนาสีลิสนิจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
มันคักหลายเนาะไปเฮ็ด เออ
ใจนี้ต้องแข็งแรงเบิดเนาะ แข็งแรงเบิดทุกคนนะครับแข็งแรงแข็งแรงครับ
แสดงว่าเพิ่นยางมาแล้วเพิ่นมาเพิ่นว่าเขาซอยดีแต่
เออเพิ่นมาปุ่นมาปุ่นมาปุ่นเพิ่นก็โค้งมานี่เออโค้งมานี่แล้วเพิ่นก็โค้งเข้าวัดเลย
ป๊า ด ไกลดิ
สวัสดีครับ
หลายซอยเนาะ
แม่น
สว่าสิย่างโดนเติบอยู่นี่เนาะ
เออ
โดนเติบอยู่
ว่าได้มาอีกก็เห็นน่ะ แต่น่ะ
จ้าขอบคุณนะคะทุกคน ว่าวันนี้
สาวเป็น
ก็ขอลาไปก่อนนะคะ
อันลูกอัน
ขอบคุณค่ะนี่ญาติญาติ
น้อยด้วยน่ะ
ญาติบ้าน
เออ
ญาติญาติที่บ้านบ้านป้านะคะ
พอดีเราเห็น
ทุกคนบ้านป้าค่ะ บ้านโคกค่ะ
มายามใจ